อ่าเพื่อนๆครับ มีตัวอย่างหนังผีที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกันฮะไปดูกันเลยฮะ
We moved in here around six months ago. Some pretty weird stuff started happening.
อืม อู้ เอาเรื่อง
We heard the Skeleton Crew was coming over to Asia, and uh, we desperately need your help.
This is it. It's a nice place. Where's the welcome wagon?
This is my cameraman, Wolf, and Ben, cameraman. The real geniuses behind the Skeleton Crew.
If something turns up, we'll get it on tape.
Did you touch something?
ว้าว
Go, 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 go. To the right.
โว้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  อุ้ย โอ้
I mean, we've done haunted houses before, possessions, exorcisms, you name it. This is the first time in the history of the show that we've ever come close to actually proving the existence of the paranormal.
มาล่าผีแต่ว่าโดนผีเข้านะฮะ มาดูว่ามีผีจริงไหม
Ben? Oh! Scared the hell out of me.
ชิบหาย เฮ้ย
You okay?
เฮ้ย นี่มันผีหรือซอมบี้เนี่ย
He's having a seizure!
It's a man in my dream!
เฮ้ยเหี้ย ฝรั่งใจกล้าลองของนะฮะ โอ้โหย โอ้ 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 เฮียนี่มันผีหรือแวมไพร์เนี่ย โอ้ my god โอ้โห ฝรั่งเซ่นผีนะฮะ Don't look at the Demon นะครับผม เออ ก็จะมีความเป็นผีหาซาตานอยู่ประมาณหนึ่งนะ เออ นะฮะ ยี่สิบเก้า กันยานี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะ คือผมรู้สึกว่า เออ พอมาเป็นแบบว่าฝรั่งถือกล้องมาตามล่าผีแต่โดนผีล่านะฮะ เออ ผมรู้สึกว่าเป็นพล็อตที่ ปกติจะเห็นในหนัง feel เอเชียมากกว่า แต่พอมาเป็นหนังฝรั่งเนี่ยนะครับ แล้วมันมีความเป็นผีหาซาตานประมาณนึงเนี่ย เออ น่าดูดีครับ น่าดูดี รู้สึกว่าน่าสนใจดีครับ และในส่วนของทีมนักแสดงนะครับ ก็มีแฮร์ริส ดิกกินสันนะครับผม ซึ่งก็เราจะคุ้นหน้ากันใน The King's Man นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้เล่นในหนังที่เป็นหนังรางวัลของเมืองคานส์ปีนี้ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้เขาก็ฮอตอยู่ประมาณนึงเลยนะ เออ นะ ก็มาเล่นในหนังผี เออ จะเป็นยังไง ก็ต้องไปรอดูกันนะครับ